สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่โพสต์ซึ้งถึงภรรยา ในวันที่ป่วยแต่ก็ไม่เคยทิ้งกัน วงการบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่เมฆ วินัย ไกรบุตร หลังป่วยโรคตุ่มน้ำพอง ก่อนหน้านี้มีอาการกำเริบหลังฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่ 2 เพราะภูมิเด้ง มีแผลทั้งตัว หายืมเงินทั้งหมด 2 ล้านบาท เพื่อนำมารักษาตัว ล่าสุดเมฆ วินัยได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรม เป็นคลิปคู่กับภรรยาสุดที่รัก ต่อมาได้โพสต์ภาพคู่ภรรยาที่จูบลงที่หน้าผากของภรรยาอย่างอ่อนโยน พร้อมระบุแคปชั่นซึ้งกินใจว่า ขอบคุณจากใจที่ไม่ทิ้งกันครับน้องเอ๋ แฮชแท็กคู่ชีวิต ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาชื่นชมความรักที่ดีของทั้งคู่ และให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ